สิ่งหนึ่งก็รู้แล้วว่าชาติสิ้นนะครับ ภพโลกชาติมนุษย์สิ้นแล้วนะครับกิจอย่างอื่นที่ทำให้สัตว์ดับ สิ่งหนึ่งปรากฏหรือทำให้ขันธ์ห้าดับเรียกตัวออกไปจากสัตว์ไม่มีอีกแล้วนะครับก็สิ่งหนึ่งก็ดูแลขันธ์ห้าตามอริยสัจสี่อย่างมีวิชาเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติรอการทำกาละตามอายุนะครับก็เรามาดูในเรื่องนิโรธนะครับนิโรธก็ด้วยความจางคายดับไม่เหลือแห่งอวิชชาทำให้สังขารดับใครนะครับก็คือบุคคลเฉพาะบุคคลก็คือ เช่นในกรในขอ นะครับ มีอวิชชาของในกรในขอนี่ดับ ไม่เหลือนะครับก็คือเอ่อก็คือสังโยชน์สิบข้อที่สิบนะครับ อวิชชาดับละความเป็นตัวตนจากขันธ์ห้านะครับ นี่ก็คือ อสิ่งที่ร้อยลัดสิบประการ ก็ได้ถูก ปลดปล่อยออกไปแล้วนะครับก็ถือว่า ได้ออกจากสังสารวัฏในช่วงที่ สิ่งหนึ่งสังเกตชอบเห็นชอบรู้ชอบว่า นะครับขันธ์ห้าดับและแยกตัวออก ไปจากสัตว์นะครับ ก็คือนิโรธ นิโรธสิ่งหนึ่งมีความจางคายดับไม่เหลือแห่งอวิชชา ทำให้สังขารดับ สังขารตัวนี้ก็คือสังขารของสิ่งหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีสังขารตัวนี้นะครับสัตว์ก็จะไม่สามารถมาติดแล้วคล้องแล้วในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณหรือเราเรียกรวมกันว่าขันธ์ห้าได้นะครับ ดังนั้นสังขาร ตัวนี้ก็คือสังขารของสิ่งหนึ่งวงเล็บสัตว์นะครับ เมื่อสังขารดับ ก็ทำให้วิญญาณดับ วิญญาณตัวนี้ก็คือวิญญาณของขันธ์ห้า นะครับเมื่อวิญญาณดับก็ทำให้นามรูปดับนามรูปตัวนี้ก็คือนามรูปของขันธ์ห้านะครับเมื่อนามรูปดับก็ทำให้สลายตนะดับ สลายตนะของขันธ์ห้านะครับ ต่อไปนี้เป็นสลายตนะของขันธ์ห้า และอื่นๆของขันธ์ห้าเมื่อสลายตนะดับก็ผัสสะก็ดับผัสสะดับ เวทนาก็ดับ เวทนาดับ ตัณหาก็ดับตัณหาดับอุปทานก็ดับอุปทานดับภพก็ดับ ภพดับชาติก็ดับ ชาติดับ ชราก็ดับ ชราดับมรณะ ก็ดับนะครับอันนี้คือนิโรธกฎการออกจากการเวียนว่ายตายเกิดนะครับข้อที่สามของอริยสัจสี่ นะครับ ซึ่งพุทธองค์ก็บัญญัติเป็นมหาพสูตร หัวใจหลัก ของพุทธศาสนานะครับก็ทำให้สิ่งหนึ่งนะครับดูแลขันธ์ห้าตามอริยสัจสี่อย่างมีวิชาเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติรอการทำกาละตามอายุเมื่อกาละมาถึงสิ่งหนึ่งคืนกับอสังขตะ หรือนิพพาน อย่างถาวร นะครับ